โครงการปัญญาคืนถิ่นรวมพลังคนเก่งกลับบ้านร่วมพัฒนาบุคลากรรับมหานครการบิน EEC Aerotropolis วันนี้มีโอกาสเดินทางไปที่ซิลิคอนเทคพาร์คบ้านฉางเพื่อร่วมประชุมกับเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ดร.คณิตแสงสุพรรณ ผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉางตำบลพลาตำบลสำนักท้อนโดยเนื้อหาการประชุมก็เน้นไปที่การทำงานเป็นทีมหารือเรื่องแก้ปัญหาตลอดจนการวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อยกระดับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ท้องถิ่นเหล่านี้ให้พร้อมเป็นส่วนสำคัญในมหานครการบิน EEC Aerotropolis สำหรับหัวข้อที่พร้อมจะเดินหน้ารวมพลังพาปัญญาคืนถิ่นร่วมพัฒนาบุคลากรรับมหานครการบิน EEC Aerotropolis หลายท่านคงทราบกันดีว่าอีกไม่นานสนามบินอู่ตะเภาจะรองรับนักธุรกิจนักท่องเที่ยวมากถึง 60 ล้านคนต่อปีมหานครการบินแห่งนี้จึงเป็นเหมือนความสำคัญด้านเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศไทยและแน่นอนว่าลูกหลานของเราจะได้ใช้พื้นที่ที่ต้องมีความพร้อมในโอกาสที่มีนัยสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนี้ คนที่เล่าเรื่องนี้คือดร.ชิดเหล่าวัฒนาดร.ชิดจึงบอกว่า EEC จึงได้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรสำหรับอุตสาหกรรมในแนวทาง Demand Driven ที่เลขาธิการ EEC ได้วางนโยบายไว้และร่วมดำเนินการกับ 8 มหาวิทยาลัย 40 วิทยาลัยและหน่วยฝึกอบรมทั้งภาครัฐและเอกชนผ่านการบริหารจัดการของดร.อภิชาติทองอยู่ประธานคณะทำงานประสานงานด้านการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC HDC ซึ่งได้รับการตอบรับจากภาคอุตสาหกรรมที่พร้อมเข้าร่วมเป็นอย่างดียิ่ง ดร.ชิดได้หารือกับดร.อภิชาติแล้วว่าถึงเวลาที่คนมหาวิทยาลัยต้องกลับไปพัฒนาพื้นที่เหล่านี้จึงได้ชักชวนพวกเรานำปัญญาคืนถิ่นพัฒนาท้องถิ่นให้มีความพร้อมทุกมิติและจะนำประสบการณ์จาก HDC เข้าถึงปัญหานำมาซึ่งคำตอบเพื่อเตรียมวิทยาการสมัยใหม่อย่างเช่น 5G e-commerce พลังงานสะอาด EV Digital Hospital Telemedicine Medical Medicare Management Agritronics สำหรับเกษตรแผนใหม่ เบื้องต้นก็ได้ข้อเสนอจับคู่มหาวิทยาลัยพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านฉางกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเทศบาลบ้านฉางกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเทศบาลตำบลพลากับมหาวิทยาลัยบูรพาเทศบาลตำบลสำนักกระท้อนและอบต.สำนักกระท้อนกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในโอกาสนี้ผมขอเรียนพวกเราถึงปัจจัยสำคัญเรื่องความผูกพันกับพื้นที่อย่างเช่นแม้ว่ามจท.จะเพิ่งลงนามความร่วมมือกับ Silicon Tech Park เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่คนของมจท.ก็ลงพื้นที่มาก่อนหน้านานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดร.สยามเจริญเสียงผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสยามหรือ FIBO ท่านก็เกิดที่บ้านฉางหรืออาจารย์ไมเคิลปรีพลตั้งตรงจิตคณบดีสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบที่มจท.ก็ได้นำความรู้ด้านสถาปัตยกรรมมาพัฒนาเมืองบ้านฉางนำพาความเจริญเข้าสู่บ้านฉาง แม้ว่าผมเองก็มีความเกี่ยวพันกับจังหวัดระยองโดยเป็นเขยระยองซึ่งที่ผ่านมาก็ได้สร้างความร่วมมือระหว่าง MIT กับมจท.สวทช.ผ่านมูลนิธิศึกษาพัฒน์ในนามพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและมาปีพุทธศักราช 2540 ก็ได้นำโครงการจาก MIT มาเปิดที่ปตท.มาบตาพุดจังหวัดระยองด้วย ดังนั้นในแต่ละมหาวิทยาลัยหากมีทีมทำงานที่เป็นลูกหลานคนในพื้นที่ย่อมจะมีพลังมากและสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เตรียมรอฟังสัญญาณจากดร.อภิชาติเราจะหารือโดยพร้อมเพรียงกันและขับเคลื่อนโครงการดีๆนี้แน่นอน บทความโดยชิดเหล่าวัฒนาสืบจากข่าวรายงาน